คนมันมีคอยว่าแม่มันมีทหารได้บัด
อันเว้าพื้นว่า
<laughs> พอได้เป็นหมู่ได้อยู่เด้เนาะ
หลวงตาเนาะค่ะเนาะ
เออ
เว้าว่าหลวงตาศิลป์
ครูบาทุย
นี่ก็ พ่อแม่เพิ่นก็เป็นเสี่ยวกัน
มีก้ามปูว่าซั่น
บาดนี้ก็เลยเป็นน้องเป็นอ้ายเพิ่นมาเป็นน้องเพิ่นมาตั้งแต่พุ่นลาตั้งแต่ข้าวเพิ่นบ่ทันได้ อันนี้บัดเที่ยเพิ่นได้สำเร็จอรหันต์แล้วก็อยากมาเบิ่งเพิ่น
บู๊ ยคัก เจ้าคือเว้าคักเด้อแม่ใหญ่
ค่ะ แต่กี้เพิ่นก็เป็นคนก็อยู่นำกันเล่นนำกันนี่ล่ะ
ฮะ
ยามเพิ่นไป ยามเพิ่นเมียบ้านเพิ่นพาลูกพาเมียไป
เจ้านี่ เป็นคนที่มีปัญญาเป็นเลิศอยู่ในทั้งโลกไปซ่อมเบิ่งไหมเป็นคนสู่ชีวิต
แม่นอยู่บ่ค่ะ
เห็นพระกิเลสก็เก็บเอาแสดงว่าเป็นคนมีปัญญาอยู่
แม่นค่ะ
เก่งอยู่เก่งอยู่ ถือว่าเก่งอยู่
สาธุ
ที่ดีตัว คนมีปัญญานี่วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล บ่จำเป็นต้องจบสูงก็ได้
แม่นค่ะ
ขอให้เฮามีความอดทนมีความฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณ บ่ต้องจบสูงเลย ข้อยคือกันยังจบป.6 เด้ หลวงตาก็จบป.4 เท่านั้นว่ะเห็นบ่เป็นหยังด็อกเตอร์คือได้มาปรึกษาเพิ่นนี่มานี่มา
ค่ะ
อยากได้ไฟผูกแขนก็สิผูกให้ นะ
สาธุเด้อมื้อนี้ผู้ข้ามานี่ตั้งใจมาขอเอาสิ่งดีๆขอสิ่งบ่รับบ่ดีผู้ข้าก็สิ
มา เออ เออ ให้ขยันหมั่นเพียร
บ่ขอเอา
ให้กวดหนีดีกวดใส่ให้กวดหนีดีกวดใส่เอา อายุมั่นขวัญยืน คิดชื่อแล้วเราบ่อยากได้ผัวน่ะ คือต้นหมกนี่ยังตัดทิ้งอยู่ว่าติ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าตุ้มลูกตุ้มเต้าตัว เป็นแม่บ้านแม่เฮือน ถ้ามันรวยก็เอาโลด <laughs> แต่มันทุกข์เลยจะไปเอาหัวมันเอามาเป็นภาระซื่อๆ เอามาเลี้ยงมาเกลี่ยซื่อๆเนาะ
สาธุ
เนี่ย ที่สิยากที่หนังเนาะให้กวดหนี ดีกวดใส่ให้กวดหนีดีกวดใส่ให้กวดหนีดีกวดใส่ผู้แล้วเพิ่นกำเอาผู้นี้ เฮ็ดคือได้เดียวเนี่ย มันสั่นโพดเด่น
นี่จะพูดวน ตัดเพียไว้แน่
อ้วนเนาะ
ผู้อันผู้ใหญ่ผู้อ้วนกว่าผู้ขาก็มีอยู่เด้ค่ะ
เอาคือออกเอาเด้อ ดึงหัดให้มันหัด มือนี้แห้งอ้วนมาเนี่ย น้องบ่ต้องขอบดอกวะ ให้กวดนี้ดีกวดใจให้กวดนี้ดีกวดใจให้กวดนี้ดีกวดใจ มันคือบ่กำลัดเอาแน่ละวัน
จำเอา
ดีแล้วล่ะอาจารย์เอ้ยคนนี้ก็ได้
ให้กำลังใจ
แม่นค่ะ
แบบมันเป็นประเพณีบ้านเฮา
ค่ะ
ผูกข้อต่อแขน
สาธุ
มาจากกรุงเทพกรุงไทยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นผูกแขนให้เนาะ
เอามาลูกเอามา
ว่าสิไปก็สู่ขวัญในหาลังเทียเนาะ
ค่ะ
ฮะเรียนเก่งๆ อ่านหนังสือดูๆได้มันจึงเรียนเก่งให้กวดห้วยให้กวดหนี ดีกวดใส่ ให้กวดหนีดีกวดใส่เอา กตัญญูฮู้คุณพ่อแม่ตัว เรียนสูงไปไหนก็ตามกันลืมคันบ่มีความกตัญญูมันก็บ่ค่อยเกิดประโยชน์ปานใด เนาะ
ค่ะค่ะ ขอไปผูกรถนั่น เออ
อย่าไปผูกหลายๆอัน
อาจารย์สิผูกให้วะ
มองพวงมาลัยนั่นถ้าลังเทียมันหมุนบ่ไปได้เขาไปขัดนี่แฮงยากเด้
อีหลีเด้อ
พวงมาลัยหมุนบ่ไปแต่สิเลี้ยวโค้งมันบ่เลี้ยวน้ำเฮาเด้ได้ไปจ้องนั่นจ้องนี่เนาะ แฮงสิช่วยซ้ำเติมเข้าไปอีกเดี๋ยวไปผูกอะไรมันอั้นอยู่หั่นน่ะ บางเทีย ไปของนั่นของนี่เนาะ เดี๋ยวกูสิซื้อของให้สู ในรถเรามีเบิดสุอย่าง พ่อป๋องเบียร์แล้วก็เบรกเอาเด้ เป็นดาดเบียร์แม่แม่เพิ่งขึ้นเนี่ย เอาเบิดนั่นเถอะซ้ำข่อยแต่ก่อนเนี่ย สอนให้ลูกฮู้จักประหยัดมัธยัสถ์ ซื้อเบียร์มาเนาะอยากได้กระป๋องเบียร์อะไรไปซื้อเบียร์มากิน ให้ลูกเก็บสะสมกระป๋องเบียร์ไปขาย เราก็ซื้อแต่เบียร์ป๋องเบียร์ มากินเนาะมื้อละ2ป๋อง3ป๋องสินะเพื่อสิให้ลูกเหยียบ เอากระป๋องเบียร์ไปขาย <laughs> เบียร์กระป๋องละ30ถูกไหม บัดกินเบิดแล้วป๋องถือป๋องละ50ตังค์ เหยียบแล้วไปพาลูกขี่รถไปขายร้านขายของเก่าหูเด้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นขี่พักมากได้แต่ได้บาทนี่ <laughs> ว่าเพิ่นหูจักความนะ เพิ่นจะขี่รถไปพ่อกระป๋องเบียร์ลูกก็ ตบข้าง
ได้เอาแม่ลูก
ให้จอดเอากระป๋องเบียร์ เบรกแต่ละเที่ยนี่ <laughs> สอนลูกให้คนเป็นให้เป็นคน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
นี่เหรอ พ่อหมูเห็ดก็ขี่รถไปแล้วก็สิแนมหาแต่หมูเห็ดเด้เนาะ แต่ว่ามันลงข้างทางนี่แหละหาแต่พักขี้เหล็กกับเห็ดไต
เอา นี่ล่ะก็ถ่ายเพิ่นไปจังเห็นกัน
นะ โอ้สุคือมาไวค่ะแต่ว่า สายด่วนนะ มันเห็นเบอร์กูเนี่ยดีใจขนาดได้กูซ่อมมึง <laughs> เอ๊ะ แม่นบ่
นี่บอกว่าผู้สิไปนอนนำ
เนี่ยบ่ได้ไปนอนนำข้าเจ้าดอกข้าเจ้าสิพาไปอยู่กุฏิ
ค่ะ ไปอยู่ไส
นี่แต่ก็ล่อมันอยู่ในเพศนักบวชไปแต่ละมื้อ
กะ ไป อยู่ไสกะบ่อันนี้เด้แม่เว้า
นี่อย่างนี้ล่ะมึงจะเอาเงินให้บ่
ตั้งแต่เพิ่นพาไปอัน
เห็นเปิดกระเป๋า
เก็บโทรศัพท์ค่ะ
<laughs> บอก
ตั้งแต่เพิ่นพาไปอัน
กูละดีใจเบิ่งกูยังซ่อมเบิ่งแต่กระเป๋าอยู่
ไปนอนอยู่อัน
<laughs>
อัน
มาสิให้ค่าฝ่ายผูกแขนกูสนุกเว้ยว่า
ป้าซ่านั่นเพิ่นตั้งใหม่ เพิ่นพาไปนอนก็ยังไปนอนนำเพิ่นตั้งแต่ลูกน้อยๆ
เห็นเปิดกระเป๋าไหม ฮะ
หมู่แม่ออกแม่ขาวเพิ่นพาไปจำศีลก็อุ้มลูกพาลูกไป อยู่วัดใดก็ได้ จังว่าบ่สิบ่เคยย้าน ไปอยู่ไสก็ได้ อันไปนอนอยู่วัด หนึ่ง
ตากันจักปีแล้วครับผัว
เอาลูกเป็นตัวอย่างค่ะ
เฮ้
ลูกได้8 มื้อ
โอ้15
16 ปีค่ะ
16 ปีแล้ว
แม่น
มีคนมาจีบบ่
ก็
ตอนนั้นก็สิอายุว่าง30ท่อนตัวเนาะ
บ่ได้ค่ะตอนนั้นก็
9
40 40 41 42นี่แหละค่ะ
บ่
แม่นตอนนี้มัน55เนาะ
41 42
ก็มีอยู่ค่ะผู้เบาก็บ่อึด
เนี่ย โอ้ย 41 42นี่มันก็ยังบ่ทันเฒ่าปานใดเด้เนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้เว้าบ่ได้คุยนำจักเที่ย
แต่แม่นบอกพร้าวก็สิมาพร้าวทึกๆไปซะนะ เออถึงมันถึงห้าว
ผู้เบาก็มีหลายอยู่ดอกแต่ว่าหันบ่ได้เว้านำ
บ่
แบบเขาเจ้า
เจ้าก็ใจเด็ดเติบอยู่เนาะ
แบบเขาเจ้าเว้ามาจั่งซี้
เออ
ก็
พระเจ้าต้อยอยู่ว่าติ
แม่นเขาเจ้าเว้าต้อยมา
บ่อึดแต่ผู้มาต้อย
ก็บ่ต้อยกับ
ข้อยก็ปาเมียตอนอายุ38 ปี
ค่ะ
โอ้ยเมียปาแม่หลง เมียปาตอนอายุ38แต่ว่าข่อยไปอยู่บ้านเขา ก็ซ้ำปาเมียมันขนของมาอยู่นำแม่
จ้ะ
อยู่ได้ปีกว่าๆกับบวชเพราะว่าคนมาหุ่มข่อยหลายโพด ข่อยย้านข่อยได้เมียใหม่ เพราะว่าหยังข่อยสิตนลูก บ่ว่าหยังได้ข่อยสิตนลูก ถามว่าข่อยมักบ่ข่อยอยากเซิงบ่ข่อยก็อยากเซิงอยู่แต่ว่ามาหังบ่อยากยาก เออ ถ้าลางเที่ยเราไปเฮ็ดเล่นๆบานมันสิเป็นข้อผูกมัดเฮาอะนะ
โอ้ อยู่หม้องนี้ก็มีแต่พระ
ถ้านี่เน้นตัวดิ
โซนพระ โซนพระโซนเณรแม่นบ่ค่ะ
ส้นพระส้นพระ
โซนพระโซนเณรเนาะ
ส้นพระส้นเณรส้นโยมผู้ชายอยู่ดิ
บัดนี้ก็โซนแม่ออกต่างหากแม่นบ่ค่ะโซนแม่ขาวต่างหากแม่นบ่
ส้นไม่ออกทั้งหาก จะออกจะเข่าแล้ว ทั้งเข่าทั้งออก สิว่าไม่ออกอย่างเดียวกับว่าแม่น ฮะ เดี๋ยวก่อนดิ
เป็นแต่ ยามเก็บเห็ดแม่เนาะ แม่ซี่เป็นผู้เก็บเนาะ
เฮ็ดออกจังเมื่อซะ ยีหลาสิเปิดเทอมหรอบ่
เปิดวันศุกร์ค่ะแต่ว่าบ่ไป
บ่ นี่เห็นบ่ พ่อพักกี่เด็กก็จอดเก็บเอาบัดนี้
แม่นค่ะ
ไปเปิดเบื้องก่อนมาดูดวง
แค่บำรุงสายตา
มาดูดวงให้ข่อยนำแน่
โบราณดูดวง
ข่อยอยากดูดวงอยู่เด้
อันหลวงพ่ออยู่อัน อยู่อันวัดโพลอยต้น
ก็สิพ่อเนื้อคู่บ่นะ
เพิ่น
มาดูดวงให้ข่อยแน่
เอาอีหลีเลย
เพิ่นก็ไปเบิ่งไพ่นำ
ใส่เอาไพ่มาดูไล่มือให้ข่อยนำ
อันนี้ล่ะค่ะอันที่ว่า
ขายรองเท้าขายอะไรบ้างนี่
อันเปิดเลยน้องคุณเสือแดงๆ
นะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เปิดขึ้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่ส้มแหน่
ส้มสินค้า
เอาซอย
ผักขี้เหล็กมีบ่
รองเท้าผู้ละคู่ละคู่มื้อนี้บ่ทันเก็บแล้วค่ะเฝ้ามาเนาะ
มีหอดไข่บ่
เปิดข้างไหนล่ะไม่ใช่
นั่นเด้หน่วยกุญแจ
ลูกมันน่ะลูกล็อกความ
ล็อกกุญแจเด้
โอ้ยมีหอดเขาเกียบแล้วหอยมาสนั่นปั้นขึ้นแล้วล่ะโอ้คักแต่ว่า
ล็อกกุญแจไว้ค่ะ
นี่โย
เก่งอีหลีเลยครับ สุดยอดเลยเราเก่งครับ
ไปพ่อพระกิเล็กกะเก็บ
คู่เลย
ถุงละ10บาท 10 บาทแล้วค่ะ
ดูครับเราดูครับ
เจ้าก็สำบายตัว
โอ
ก็สบายบ้าน
้
มาแม่อันนี้
นี้ก็ เนี่ยค่ะเปิด
ผมกำลังสิหาเมียให้นายกอยู่เดี๋ยวนี้
อาลูก
โฆษณาเด้ค่ะ
พักอยู่ต้นออก
โฆษณาพร้อม จะ
อยู่น้ำกันมา
บ่เอาบ่สุอย่างเด้
ที่จริงบ้านเอื่อยแล้วอยู่บ้านเก่าผมอยู่ติดกันเลยครับตะกี้
บ่
เนี่ยเป็นเอื่อยเป็นฮักแข้งกันมาแต่ไหน
เอาเปิดออกเปิดออก ขายฮอดเกือบติ
แม่นค่ะ
โอ้คักแต่ว่า
นี่น้องมาแต่บ้านหลวงตาคนละมาแต่บ้านปากช่อง
ยังนั่งกับขายค่ะ
เรามากราบหลวงตาแต่
ใช้
บ้านนี้
หลวงตาพักอยู่
คันผู้ มึนตีน ปวดขาปวดคอยังสิก็สิมีเคียงให้นั่งเคียง
พูด
โอ้
มาจากบริ
มีน้ำมันเลี้ยงผาไหมปวดขาปวดเข่าเนี่ย
ลูกก็เป็นใจขนาดนี้
เอาละเอาเล็ก
นี่มันเลี้ยงผาไหมลูกเล็กอยู่ไหนลูก
บ่ค่ะบ่ได้ใส่น้ำมัน
นี่เอา
เดี๋ยว
เลย
เขาเกียบ
ช่วยดูไพ่ยิปซีหน่อยนะเดี๋ยวจะดูดวงหน่อย
ค่ะ
อัน
น่ะ
เอ้า
ว่า
ขายหลายปานใดนะ
นี่บอกคุณอัน
พูดไม่ข้างในผมลูก
บ่
นะ
ยังกันล่ะ
กำลังจะมีชื่อเสียงไหม
ชูสี พี่สี
จ้ะ
นี่แหละพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
บอกพริกเก่าลงมาให้เบิดนั่นบอกพริก
ค่ะ บุญหลาย
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปนี่ดารา
บอกพริกเก่าลงมาให้มันเบิด
เอาพริกลงมาเบิดมา
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เอาคำพักก่อนคำพักก่อน
อัน กระเทียมกับเมิด
อ๋อ
ถ้าหอดนี่ละเมิดหอดผักขี้เหล็ก
ขายดีเนาะ อ๋อดูดวงด้วยขายของด้วย
แม่น
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
เปิดว่านี่
เปิด
โอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะยับออกซะก่อน
เดี๋ยวงูจงอางออก
เอามีอะไรบ้าง
ดู
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อุปกรณ์เพิ่นอยู่ตรงนี้
มันบ่แม่นธรรมดามันตากขาไปนำทางเนี่ย
มาจากมุกดาหารนั่นวะ
โอ้ยมาอายเพิ่นเนี่ยเนาะบัด
อันนั้นไอ้
เลาะขายมาเรื่อยติ
พวงเท่าไหร่อ่ะอันนั้นน่ะ
ใส่
เครื่องในอ่ะ
โอ้ยเนาะ
สัตว์เลี้ยงเอาไปเก็บ
โอ้มีหอดส่งในติ อาบน้ำแล้วกับพึ่งส่งในล้มทอวื้อวื้อวื้อมาเดี๋ยวเนาะ
เออ
ไปใส่ในรถก็ได้
ปวดละ
นี่ค่ะ
มีหอดกาแฟ
กาแฟสายตาค่ะ
มีข้าวด้วย
ไหนตาช่างอะไรเอามาลงดู
กล้องเท่าไหร่
อันนี้ สำหรับท่านชาย
โอ้ยไม่พากินมาได้ดอก
อ๋อ กาแฟเพื่อ
อัน
กาแฟเอาไว้ซะ
สุขภาพ
กาแฟสุขภาพค่ะ
จ้าเพื่อสุขภาพค่ะ
มีอะไรบ้าง
สำหรับพี่สี
พริกกับปลาร้า กับพวง
เหลือแต่พริกกับรองเท้า
ไอ้ข้าวเกรียบ
ปลาแดกก็เอาเบิด
อันเขาเกียบอันละ20 บาทค่ะ
ยินบ่ปลาแดกเขาเกียบก็เอาเบิด
เอามากินอันหนึ่งมากินอันหนึ่ง
จ้า
เอาหมดเลย
อย่างนี้เลยเอาปลาร้าลงมาบักพริกเอาลงเบิดข้าวเกรียบเอาลงมาเขา
อัน เอาอันละ
อันนี้ยกขายซอย
พี่นุ่งสินแม้ว่าอยากขึ้น
อ๋อเดี๋ยวลง
พี่พดให้แน่
บักพริกเอาเบิด
ต้องเอาไปลง
ข้าวเกรียบนี่
เขาเกียบเอาเบิด
ย่างนานยัง
อันย่างเมื่อวานนี่
เกือบคู่จักบาทเกือบ
ย่างเมื่อวาน
ค่ะ
อ๋อเมื่อวาน
ย่างแล้วก็มาแม่น
เกือบคู่จักบาท
150 บาทค่ะ
แจ้งเหรอวะ
มัน
ว้าวเลยวันนี้
ตะเกียบลงเลย
โอ้ย
ตั้งชื่อให้ผู้ใดใส่เนาะ
นี่แตกแล้วเจ้า
เหลือไงวะ เรียกรักมาอาจารย์ ลูกผมบ่ใส่
ให้พระอาจารย์เพิ่นเหมาให้รถ
คู่ละ 150ป่ะ
จ้า
คือก็หันมาได้ติ
ปลาแดกก็มี
70ได้ไหม
กูเท่าไหร่มันสิเมาเหมือนเนี่ยมันถูก
สองคู่ร้อยได้ไหม
คู่ละ150 ค่ะ
สองคู่ร้อยแล้วกันกันเอง
ถ้ามันถูก
ค่ะ
ไม่ได้บอกผ่าน
ผักม่วงนี่ผู้กินบ่เนี่ย
เอาลงรถ
นับเบิ้งมีจะคู่
จะครูทั้งหมด
เอา
เกือบปะ
บ่แม่น32คู่อยู่บ่น้องเอาลงมานับเนี่ย
กระลดให้น้ำเลยแม่เนาะ
เออมันสิเมา
เอา
เออ
กับรถเอาราคาพิเศษ
นับเบิ้งนับเบิ้ง
กะ
มีกี่คู่
เดี๋ยวก็ไล่หลายตัว
อัน
เอารับโลด
ได้คู่ละ20 บาทขี่ล้อมอ้อมประเทศไทยหนึ่ง
โกหกพระ
บ่ทันได้ขาย
โกหกพระไม่ได้นะ
บ่ได้ค่ะบ่ได้โกหกเด้อ
รถที่ยางแบนหน้าวัดเลยนะผมจะ
ซื้อไม่ซี่ใส่นะเกือบ
บ่
บอกให้
ทันได้ลดเด้นี่
เออ
แต่ว่าขี่อ้อมประเทศอีหลี
เอามารถเอามารถ
เอามารถเอามารถโอเคโอเค
เอาลงไป สร้างอาจารย์จะช่วยอาจารย์จะเมา
วาจารย์บอกแล้วลงมาเลยลงมาเลย
เอาลงมาคนลงมาโหลดแม่
โอ้โห
เห็นไหน
มีรองเท้าเสี้ยวดิน
มีหยังแน่นี่
ไปเอานั่นมาใส่แม่แน่
พริก น้ำปลาแดก
หลวงพ่อเพิ่นสิเหมาให้
นวดแผนโบราณดูลม
แม่นค่ะ
รองเท้า
โทรศัพท์แม่อยู่ใส่
เอา
คุณของแม่ ของเขาอีหลานั่นล่ะ
มันดีสุด
เอาดึงเลยดึงเลย
เอามาวางนี่คิดเงิน
กุศลแห้ง
อันนี้เรียกกันที่ไล่สดดูดวงกันตัวแบบนี้ แต่บอกเปาว่าไล่สดดูดวง กำลังจะ เช็คดูที่ว่าจะเจอเนื้อคู่ไหมอย่างเงี้ย
ครับแต่ผมสู้
ชาติหน้านะ
ครับ
เอามาเกิดเลยนะ กาแฟบ่เอาเด้อกาแฟบ่เอา
กาแฟไปขายถั่วและนู่น
กินแล้วค่อยมันสิแข็งมันอีก
อันสายตาจ้า
กาแฟส้มแบบ สายตาก็บ่เอา เอาตะเกิบก็ป้าแดก ก็บักพริก นี่หอดฟ้อยกว่าเดียวนี่ไหม
ควายเพิ่นเสียวถวายจ้า
บ่
จ้า
อันไฟสิ
ฟ้อยบ่ซื้อได้หนิมันบ่อึด
ไฟ
จ้า
นะ
กับขอทำความสะอาดน้ำแน่ค่ะ
เอานับเบิ้งเกิบมีจักคู่
ไอ้กวาดคนที่สวาย
นับดูเกิบมีกี่คู่
อันนี้ไม่กวาดนี่ยังนี่กวาดพลาสติกว่ะ
จะไปซื้อให้แม่ชีใส่
อืม
คนดังด้วยนะคะทุกคน
อืม
นับดูนับดู ป้าแดกมึงบ่ต้องเอาออกมาเด้อ ป้าแดก นับดู
9
แล้วก็บ่สอดซะว่าเฮ็ดหยังอยู่ บ่ได้ซื้อ นะ
เอา
22 คู่ค่ะ
เอา
เป็นเท่าไหร่
นับไม่กันนะ
22เป็น 3,000
บ่พอเขาคือ
3,300แม่นบ่ หรือบ่แม่นบ่150คูณ 22คู่สิ
พูดไป พูดไป
คูณดูนายก มา21 บาทไหนว่าหันว่า22
เอ้ยหนึ่ง
3,300
สอง
3,300บ่
สี่
ครับ
โอ้ข่อยคือคิดแม่นแท้เดี๋ยววะ
ห้า 8 9 10
นับไปที่ไหน
10
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
นั่น 22คู่
3,300
22 คู่คูณ150เป็น3,300 บาท
บานคิดค่าเขาเกียบบานนี่
บ้านนี้เขาเคียบนี่ก็
เขาเกียบเท่าไหร่ อันพ่อใหญ่สีกินน่ะบ่ต้องคิดดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
500
อันละเศร้าบ่
แม่นค่ะ
ก็เป็น100
บวกอีก 100
3,400
3,400ปลาแดกเท่าไหร่บักพริกเท่าไหร่บวกเข้าไป
บ้านนี้ อันพวกนี้3,400เป็นบ่ค่ะ
ครับ
บักพริกถุงเท่าไหร่
บ้านนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ถุงละเศร้า
8 2 16
ก็เป็นร้อย
20
บวก160
ค่ะ
เมื่อกี้3,400 3,560
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เก้าถุงถุงละ60 บาท
9 6 54
บวก554บวก540
4,020 บาท แม่นบ่
4,000
4,100ครับ
4,100
ครับ
เออจ่าย4,000ไปเลยให้ทิป
สาธุผู้ขาได้เงินเติมน้ำมัน
เออให้4,200เอาให้ทิป100
สาธุ
บาทนี่
ว่านี้
เกิบนี่เมซี่เอาไปแจกกันเด้ออี ยินบ่ มันมีเท่านี้ล่ะแล้วแต่ซื้อสีเฮ็ดทั่วไปฟังเมซี่พุ่นเพราะว่าพระใส่บ่ได้ดอก มันมีแตะคูน้อยๆเอาไปให้เมซี่ใส่ ปลาแดกสุกเอาลงครัว พาเพิ่นลงไปแต่ว่าสู้สิดูดวงบ่
อ่า
กูสิพาเฮ็ดเล่นนี่
<laughs>
นะ กินซะไปเฮ้ยโลด
สาธุเด้อพระเจ้าอยู่หัว
เอา
คันไปแช่ถ้วยไว้มันก็บ่สะอาดแล้วเว้ยเนาะ
ขอให้ได้มาเป็น
ฮะ
อยู่น้ำผู้ขา ใหญ่ทุกข์ใหญ่ยากใหญ่อืดใหญ่อยากบัดนี้ พระอาจารย์เพิ่น อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงไปตลอดชีวิตพุ่นล่ะ
ทางมีดีได้ มันบ่มีแต่คนปรารถนาดีกับเฮาได้ส่วนมาก
แม่นค่ะ
เพราะว่าเฮามอบความรู้สึกดีๆให้คนอื่น
อัน
วิธี
เอา
เอาขึ้นรถคันไหน
การมัน ง่ายๆก็
เอารถอะไรมาครับ
ให้แม่ขึ้นรถแม่
อ๋อขึ้นรถแม่พอดีเอาขึ้นรถเหมือนเดิมมา
แล้วก็ไปลงครัว
เอา
ครับ
เอานายกซอยเพิ่นอนาคตบ่แน่
น้ำไปใส่ถุง
ฮะ
ฮะ
โอ้นายกนี่คล่องโตขนาดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่หมอเด้อค่ะเด้อแม่หมอมาหอดวัด
ฮะ
เป็นหมอที่ดินทิพย์ไม่ได้เป็นหมอดูเลยครับอยู่บ้าน
น้ำ
เป็นหมอดูด้วยมาขายรองเท้าด้วยแสดงว่าดูดวงมาว่า
วัดบ่อพระอินทร์ค่ะของ
มาดูดวงไอ้
มาที่นี่
พระสินสิ้นคิด
ข่อยนำ
อ้าว
เฮาเนาะค่ะเนาะ
อืม
มาหอดนี่พระอาจารย์เพิ่นก็เลยรู้ตน
เอาไพ่ยิปซีมาเบิ่งไอ้ข่อยนำ
อาจารย์
ค่ะ
บาดนี่
ทุย
อาจารย์ทุยค่ะเคยเห็นตั้งแต่อยู่ในอัน
กลับมาดู
โทรทัศน์นำเฟซเนาะค่ะเนาะ
เมื่อก่อนออกจากบ้านดูดวงยังว่ามาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะขายหมด
ดูแล้วค่ะดูแล้ว
อ๋อดูแล้วเนาะ
ค่ะดูแล้วว่ามานี่ผู้ใดมานี่ต้องมีบุญวาสนาจังได้มาพ้อมาถึง
อืม
จังสิมีโชคมีลาภค่ะแล้วมื้อนี้แม่หมอมาฮอด
อืม
จะมาบอกหมู่ด้วยเหรอ
แล้วแม่หมอก็มีโชคอีหลี
จะมาบอก
อืม
มาฮอดนี่
หมู่ด้วยเหรอเขาสิแก่ของมาสนั่นวันพืชเลย
หลวงพ่อเพิ่นก็เหมาหมดเลยค่ะ
ชื่อเนี่ย
มองอีหยังแน่จ้า
จะมาบอกหมู่เด้อ
เหมารองเท้าเหมาข้าวเกรียบค่
เงียบไว้เด้อเข้าใจบ่
อืม
ะ
ขายเท่านี้หมดก็อย่าไปบอกหมู่เด้อ เพราะตังค์หมดกุฏิแล้ว
พอดีก็ไม่ขี้ไปเลยหรอกกูเลย